สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเห็ดนะครับมาดูเห็ดดูความนะครับ ความ โตนะครับ อ่ารู้สึกว่าเห็ดจะโตขึ้นมาอีกนะครับ อ่าเพื่อนๆบอกว่าเป็นเห็ดหลินจือนะครับ เป็นเห็ดหลินจือมะขามนะครับนี่ตัวนี้โคนมะขามนะครับเง่า ตอมะขามนะครับ ผมก็ว่าใหญ่ ผมก็ว่าใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะเพื่อนๆนะ ท่านผู้ชมนะครับ โตขึ้นมาอีกนะ เพื่อนมาดูนะครับ ตอนแรกๆอ่ะก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ทีนี้ดูดินะครับ โตชุด ก่อนๆนะโตขาวนะครับ ตรงที่สีขาวไม่มาแบบนี้นะครับ ไม่ได้มาแบบนี้นะ อยู่นิดๆเดียวนี่นี่ขึ้นมาเป็น ขึ้นมาประมาณขยายออกเป็นสองนิ้วเลยนะครับ ก็หมายความว่าเห็ดยังมีความโตไปได้อีกนะเพื่อนๆนะ มีความโตเข้าไปได้อีก เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆว่า อ่าผ้าแดงครับ ผ้าแดงนะครับ ผ้าแดงที่ผมมาผูกไว้นะครับ ผูกไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับไม่ให้ไม่ให้คนมา เก็บเล่นนะครับกลัวคนจะมา อ่ามาเก็บเล่นนะฮะ ก็เลยเอาผ้าแดงมานะครับ มามัดไว้ทีนี้ ดูเพื่อนๆดู ดูสินะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆนะ เขาขยายโตขึ้นมากนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ก็มาดูเห็ดนะครับ เขา ขยายออกมาจนนะครับ จนล้นเลยนะครับจนอ่าเขาเรียกว่า เนื้อเห็ดน่ะ ออกมานอกผ้าแดงเลยดูสิ เดี๋ยวผมจะดึงออกนะครับ ดึงออกไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะดึงออกเนาะไม่ให้ไม่ให้เขา ไม่ใหญ่เขาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองดึงออกนะครับ ดึงออกเลยเนาะ ดึงออกแล้วเราพยายามเอาผ้าแดงไว้ห่างๆหน่อยทีนี้ ก็ชิ้นชิ้นเนื้อจะขาดไปเลยนะนะครับถ้าดึงออก ผมจะดึงออกเลยนะ นี่เขาเขาล้นออกมาจากผ้าแดงของเรานะครับ หมายความว่าเขาขยายใหญ่ขึ้นนะ ผมจะดึงออก เนื้อก็ติดมาด้วยนะครับ เนื้อเยื่อของเขาเนี่ยจะพ้นล้นออกมาจาก ผ้าแดงเลยนะครับ ดูสิดูสิว่าได้ไหม จะเสียหายประมาณไหนไหมครับ ลองดึงออกดู นี่ เนื้อเยื่อเขามีเนื้อเยื่อขึ้นมายังไงนี่ครับ ขึ้นล้นออกมาจากผ้าแดงของเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะผ้าแดงไม่ต้องให้ล้นมาแบบนี้นะครับ ผ้าแดงเราจะเก็บไว้ด้านบนนะนะครับด้านบนแบบนี้ ไม่ให้เขาล้นออกมานะครับเพราะเขาจะ ถ้า เวลาเขามีความเติบโตขึ้นมานี่ เขาจะ เดี๋ยวเขาจะไอ ลอดออกมาจากผ้าแดงได้นะนะครับเดี๋ยวจะเสียหายถ้า ถ้าเราอยากให้เขาขยายใหญ่กว่านี้ ถ้าเกิดเราไม่มาดูแล เขาจะล้นออกมาจากผ้าแดงของเรานะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาโตเขากินเนื้อที่ เนื้อที่เขาหนาขึ้นมา เยอะแล้วเราเวลาเราดึงผ้าแดงออกจะเสียหายมากกว่านี้นะครับ วันนี้ผม พาเพื่อนนะครับท่านผู้ชมมาดึงผ้าแดงออกจากตรงนี้นะครับ เป็นรอยครับ เดี๋ยวมาดูวันหลังคลิปหลังครับมาดูว่าเขาจะขยายได้อีกไหมนะครับแล้วมาดูด้านด้านด้านข้างอีกครับ ด้านล่างนะนี่ เมื่อก่อนนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะไม่ไม่กว้างขึ้นขนาดนี้นะครับจะนิดเดียวตรงนี้เองนะครับ นี่ตรงนี้เอง นี่ขยายออกมาเป็นนิ้วเลยนะครับ ก็หมายความว่า เห็ดหลินจืออ่า ดอกนี้นะครับ มีความโตขึ้นมาเรื่อยๆอีกนะครับ ด้านล่างนะครับ นะครับ วันนี้ว่างๆมาพามาดูเห็ดหลินจือ <laughs> ผมก็ไม่สันทัดเรื่องเห็ดนะ แต่ก็พามาดูการ เจริญเติบโตนะครับ ว่าเห็ดมันไปถึงไหนแล้วนะครับ เห็ดขยายขึ้นมาอีกนะครับ นะครับวงกว้างใหญ่ขึ้นนะครับ ครับคลิปหลัง เดี๋ยวพามารับชมอีกนะครับ ความขยายวงกว้างของเห็ดเนี่ยเนื้อที่เยอะขึ้น โตขึ้นบานใหญ่ขึ้นนะครับ เห็ดนะครับวันนี้นะ เห็ดหลินจือ ใหญ่มากนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ สวัสดีครับ